สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรกันบ้าง ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานว่าสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับขอร่วมเข้าแจมในการไล่ล่าตัวอาเลฮาโด garnacho ปีกดาวรุ่งของแมนยูในช่วงซัมเมอร์ร่วมกับสโมสรแอตเลติโกมาดริดและก็สโมสรเชลซีนะครับโดยว่ากันว่านะครับทางไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเนี่ยได้ส่งสเกลมาติดตามผลงานของอาเลฮาโด garnacho ปีกดาวรุ่งของแมนยูอยู่บ่อยครั้งนะครับแล้วก็มีการประชุมนะครับเพื่อที่จะพิจารณาว่าจะเซ็นสัญญากับเตะดาวรุ่งคนนี้ดีหรือเปล่าเพราะว่าด้วยค่าตัวที่แมนยูอาจจะตั้งไว้เนี่ยมันน่าจะสูงถึงเจ็ดสิบล้านปอนด์นะครับที่พวกเขาอยากจะได้สำหรับค่าตัวของ garnacho ในช่วงซัมเมอร์นะครับอย่างไรก็ตามนะครับหากสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นตัดสินใจไม่เซ็นสัญญากับ garnacho เนี่ยมันก็ยังมีสโมสรแอตเลติโกมาดริดแล้วก็สโมสรเชลซีที่อยากจะเซ็นสัญญากับนักเตะดาวรุ่งรายนี้อยู่โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับสโมสรแอตเลติโกมาดริดเนี่ยสนใจนักเตะรายนี้มาตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาแล้วแม้ว่าในเวลานั้นเนี่ยจะยังไม่สามารถตกลงเงื่อนไขใดๆได้ก็ตามกับแมนยูแต่ถ้าว่า garnacho เนี่ยก็ยังอยู่ในแผนการทำทีมของซิเมโอเน่นะครับในยุคสมัยใหม่ของแอตเลติโกมาดริดและทางซิเมโอเน่เนี่ยก็มองว่า garnacho เนี่ยน่าจะมาตอบโจทย์ในแผงปีกของพวกเขานะฮะที่พวกเขาจะเอาไว้ลุยกับมาดริดและก็บาร์เซโลนาและก็ในส่วนของสโมสรเชลซีนะครับก็ไม่ต่างกับสโมสรแอตเลติโกมาดริดเท่าไหร่เหตุผลเนี่ยก็จะคล้ายๆกับสโมสรแอตเลติโกมาดริดเลยนะครับเพราะว่าเชลซีก็อยากจะเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกของพวกเขาเหมือนกันและอีกอย่างเนี่ย garnacho ก็เป็นปีกดาวรุ่งที่มีอนาคตไกลอีกด้วยเชลซีก็เลยมองว่าถ้าเกิดเซ็นสัญญากับเขาได้เนี่ยสามารถใช้งานได้ยาวๆถึงแม้พวกเขาจะเสี่ยงกฎการเงินก็ตามนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นยังได้อธิบายเสริมเพิ่มเติมอีกนะครับว่าถ้าเกิดว่าในช่วงซัมเมอร์แมนยูตั้งราคาค่าตัวของ garnacho ไว้สูงเกินไปและไม่มีทีมไหนที่จะมาซื้อตัวนักเตะรายนี้ไปร่วมทีมเนี่ยแมนยูนะครับอาจจะยอมลดราคาค่าตัวของ garnacho จากเจ็ดสิบล้านปอนด์ลงมาเหลือห้าสิบล้านปอนด์ก็เป็นไปได้เพราะว่าแมนยูเองนะครับก็ต้องการที่จะขายนักเตะบางส่วนออกจากทีมอยู่แล้วและ garnacho ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่พวกเขาอยากจะขายออกเพราะว่ามันได้ราคาดีๆนะฮะก็อย่างที่ทุกคนทราบกันดีแล้วครับว่าสาเหตุที่แมนยูอยากจะขายนักเตะบางส่วนออกจากทีมเนี่ยก็เพื่ออยากจะเสริมนักเตะคนใหม่เข้ามาสู่ทีมโดยให้นักเตะเหล่านั้นเข้ามาเนี่ยก็ตรงตามแผนตรงตามระบบที่รูเบนอโมริมนั้นได้วางเอาไว้และอโมริมกับสตาฟโค้ชเนี่ยก็จะเป็นคนเลือกเข้ามาเองนะครับไม่เหมือนแต่ก่อนและที่เวลาจะซื้อนักเตะทีไรเนี่ย โค้ชนะครับไม่ไม่มีหน้าที่ที่จะเลือกนะมีหน้าที่แค่จะว่าเอออยากได้คนนี้แต่บอร์ดก็จะเอาอีกคนนึงมาให้นะครับมันก็เลยแบบสวนทางกับแผนทำทีมของพวกเขานะเห็นพวกเขาบ่นมาเยอะอยู่ในส่วนนี้นะครับแต่ยุคสมัยนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนไปแล้วนะครับเขาจะเอาตามโค้ชที่สั่งเลยอยากได้คนนี้ก็เอาคนนี้มายกตัวอย่างเช่นแพทริกดอกูเนี่ยอาโมริมชี้เป้าเลยว่าอยากได้นักเตะคนนี้นะครับอ่าเขาก็เซ็นสัญญาเข้ามาอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เนี่ยเราก็ต้องมารอดูสถานการณ์ของน้อง garnacho กันนะครับว่ามันจะมีสโมสรใดอีกนะครับนอกเหนือจากสามสโมสรนี้แล้วที่สนใจในตัว garnacho นักเตะดาวรุ่งของพวกเราและแมนยูเนี่ยจะขายนักเตะดาวรุ่งรายนี้ออกจากทีมหรือไม่และถ้าขายจะขายออกจากทีมในราคาใดนะครับอันนี้ก็ตามรายงานจากทีมท้อนะครับที่ออกมารายงานแจ้งให้ทุกคนเพื่อทราบนะครับผม ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากทีมท้อแล้วก็บิลสื่อเยอรมันนะครับที่ออกมารายงานว่าสโมสรแมนยูภายใต้การปรับโครงสร้างทีมครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์นะครับกำลังเดินหน้าเต็มกำลังเพื่อคว้าตัวนักเตะดาวรุ่งระดับท็อปนะครับโดยมีชื่อโจนกาเซียผู้รักษาประตูดาวรุ่งของเอสปันยอนและก็เบนจามินเชสโกหัวหอกเนื้อหอมของอาร์บีเลซิกซึ่งทั้งสองคนนี้เนี่ยเคยตกเป็นเป้าหมายของสโมสรแมนยูในช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาและก็ในช่วงหน้าหนาวที่ผ่านมาและยังอยู่ในลิสต์รายชื่อของสโมสรอาร์เซนอลด้วยว่ากันว่าสโมสรแมนยูเนี่ยจะพยายามปาดหน้าอาร์เซนอลให้ได้นะครับเพื่อที่จะให้อาร์เซนอลเนี่ย ไม่มีตัวเลือกหลักๆให้กับเขานะฮะสำหรับโจนกาเซียนะครับก็เป็นดาวรุ่งวัย ยี่สิบสาม ปีทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจกับเอสปันยอนและก็ถูกมองว่าถ้าเกิดเซ็นสัญญาแล้วเนี่ยจะเป็นตัวแทนของอังเดโอนาน่าในอนาคต และก็จะเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งทันทีในยุคของรูเบน อโมริมซึ่งตรงนี้แหละครับบอร์ดบริหารเนี่ยจะเอาข้อมูลตรงนี้แหละไปโน้มน้าวใจผู้รักษาประตูรายนี้ให้เลือกย้ายมาสโมสรแมนยูมากกว่าที่จะย้ายไปสโมสรอาร์เซนอล และพวกเขาก็หวังว่าผู้รักษาประตูรายนี้เนี่ยน่าจะเลือกสโมสรแมนยูซะมากกว่าเพราะว่าเซ็นสัญญาปุ๊บได้เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งแล้วก็มีโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอในยุคของรูเบน อโมริมในขณะเดียวกันนะครับเบนจามินเชสโกกองหน้าทีมชาติสโลวาเนียวัย ยี่สิบ ปีเนี่ยก็ได้รับความสนใจทั้งสองสโมสรเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งแมนยูและอาร์เซนอลแต่ด้วยความคุ้นเคยนะครับของวิเวลนะผู้หัวหน้าฝ่ายสรรหาแมนยูคนใหม่เนี่ยเคยมีสัมพันธ์ที่ดีกับกองหน้าวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เพราะเหมือนว่าวิเวลเนี่ยเป็นคนผลักดันนะครับให้เบนจามินเชสโก้ขึ้นสู่ทีมเยาวชนของเรดบูลนะครับแล้วก็ทางบอร์ดเนี่ยก็หวังว่าวิเวลเนี่ยจะเป็นกุญแจสำคัญนะครับในการเจรจากับเบนจามินเชสโก้เพราะดูเหมือนว่าสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยได้เจรจากับเอเย่นส่วนตัวของนักเตะแล้วแต่ถ้าหากว่าวิเวลเนี่ยที่คุ้นเคยกับเบนจามินเชสโก้เนี่ยไปคุยปุ๊บ ทุกอย่างนะครับอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้นะครับเขาอาจจะโน้มน้าวใจให้เชสโก้เนี่ยย้ายมาแมนยูก็ได้ซึ่งค่าฉีกสัญญาของเชสโก้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านยูโรแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าข้อเสนอของแมนยูเนี่ยจะดีมากน้อยเพียงใดให้นักเตะรายนี้เลือกย้ายมาสโมสรแมนยูนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับแหล่งข่าวเบื้องต้นเนี่ยก็ยังได้อธิบายเสริมเพิ่มเติมอีกว่าในตอนนี้นะครับคริสโตเฟอร์วิเวลเนี่ยเขาได้เดินทางไปลีกเยอรมันแล้วนะและเขาก็ได้ไปจับตาดูทั้งสองนักเตะนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้รักษาประตูแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเบนจามินเชสโก้รวมถึงนะครับเป็นนักเตะดาวรุ่งคนอื่นๆด้วยในลีกเยอรมันโดยทางคริสโตเฟอร์วิเวลเนี่ยจะพยายามเก็บข้อมูลรวบรวมข้อมูลทั้งหมดนะครับและก็เอามาพิจารณากันอีกทีในบอร์ดบริหารของแมนยูซึ่งนะครับอโมริมเนี่ยจะเข้ามาพูดคุยด้วยในส่วนนั้นนะครับในการที่จะจิ้มว่าอาจจะเอาใครมาร่วมทีมกันดีนะครับสำหรับดีลของโจนกาเซียแล้วก็เบนจามินเชสโก้นะครับก็สะท้อนให้เห็นถึงทิศทางการเสริมทัพใหม่ของปีศาจแดงที่เน้นนักเตะอายุน้อยดาวรุ่งมีศักยภาพเติบโตในระยะยาวและก็ตอบโจทย์ระบบการทำทีมของโรเบน อโมริมซึ่งจะมีคริสโตเฟอร์วิเวลและเป็นหัวใจสำคัญในการเดินดิวทุกดิวนะครับที่จะเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานจากบิลสื่อเยอรมันอีกแล้วนะครับที่ออกมารายงานว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เริ่มปฏิบัติการไล่ล่าตัวคาอาซานโตสผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย ยี่สิบสอง ปีของสโมสรไอทัชแฟรงก์เฟิร์ตอย่างเป็นรูปธรรมแล้วโดยคริสโตเฟอร์วิเวลนะครับผู้อำนวยการฝ่ายสรรหาคนใหม่ของแมนยูเนี่ยได้ลงมือเจรจาเบื้องต้นกับมาคัสเคิร์ส ซี อี โอ ของสโมสรแฟรงก์เฟิร์ตนะครับเพื่อสำรวจโอกาสในการดึงตัวผู้รักษาประตูชาวบราซิเลียนรายนี้มาร่วมทีมกับแมนยูในช่วงซัมเมอร์นะครับโดยซานโตสนะครับกำลังสร้างผลงานได้ดีในลีกบุนเดสลีกาด้วยสถิติการรักษาคลีนชีตต่อเนื่องถึง แปด นัดในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า และก็ได้กลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดในยุโรปโดยสโมสรแมนยูมองว่าเขาอาจจะเป็นคำตอบระยะยาวที่จะมาแทนที่อังเดโอนาน่าที่ยังทำผลงานได้ไม่สม่ำเสมอ อย่างไรก็ตามนะครับการเจรจาครั้งนี้ยังอยู่ในระยะเริ่มต้นและแฟรงก์เฟิร์ตเองก็มีสัญญากับซานโตสอีกถึง สาม ปี อีกทั้งทางแฟรงก์เฟิร์ตเองก็ไม่ได้รีบเร่งที่จะปล่อยนักเตะดาวรุ่งรายนี้ออกจากทีมไปง่ายๆ โดยทางสโมสรแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็ได้ตั้งราคาเริ่มต้นเอาไว้ที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโร ซึ่งถือว่าราคาเหมาะสมมากกับศักยภาพและอายุของเขา แต่นั่นแหละครับด้วยสัญญาที่มันยาวเนี่ยแฟรงก์เฟิร์ตก็ต้องก็อาจจะเรียกค่าตัวสูงก็ได้นะฮะ นอกจากสโมสรแมนยูแล้วนะครับซานโตสเนี่ยยังถูกจับตามองจากสโมสรโบคาจูเนียร์สโมสรดังแห่งบ้านเกิดของเขาในลีกบราซิลอีกด้วยที่ต้องการนำตัวเขาเนี่ยกลับไปเล่นในลีกท้องถิ่นอีกครั้งสำหรับคริสโตเฟอร์วิลนะครับก็เข้ามารับตำแหน่งใหม่กับสโมสรแมนยูฝ่ายสรรหาและก็มีความกระตือรือร้นในการทำงานมากๆเลยด้วยการลงมือเจรจาด้วยตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆแสดงเห็นว่าแมนยูเนี่ยเริ่มจริงจังกับปฏิบัติการตำแหน่งผู้รักษาประตู แน่ๆนะฮะในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงแนวโน้มนะปล่อยทั้งสองเลยไบจินเดียกับโอนาน่านะเขารายงานมันอย่างนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการตัดสินใจขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าการเจรจาระหว่างทั้งสองสโมสรเนี่ยจะไปในทิศทางใดเพราะดูเหมือนว่าด้วยผลงานที่ดีแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้หลายสโมสรเริ่มที่จะจับตาดูเขาแล้วนะครับสำหรับผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัยยี่สิบสองปีรายนี้นะครับ อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อเสื้อฟุตบอลเสื้อกีฬาสโมสรต่างๆนะครับสามารถคลิกลิงก์ด้านล่างที่ผมแปะเอาไว้ได้เลยนะครับเป็นลิงก์ของ Lazada ซึ่งร้านนี้ผมบอกได้เลยว่าการปักเสื้อการเย็บเสื้อเนี่ย โคตรดีมากเลยนะครับซึ่งเขาจะใช้ปักในการเย็บตาสโมสรนะครับไม่ใช่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ใช้พวกอ่าสติกเกอร์พลาสติกในการติดนะครับรับประกันได้เลยว่าดีมากและอีกอย่างเนี่ยราคาก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ถึงพันเลยราคาอยู่ที่ประมาณหลัก สามร้อยถึงห้าร้อย เองนะครับทุกคนถ้าสนใจคลิกลิงก์ได้เลยนะครับอ่ะสุดท้ายนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ